ผมอยากเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตา ในชีวิตของผมให้ฟัง แต่อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวเป็นความเห็นส่วนตัว ผมไม่ได้ ตั้งใจที่จะให้ใครคิดเหมือนผมไม่ได้ชักชวนให้ใครคิดเหมือนผม และก็ไม่ได้ดูถูกดูแคลน ความคิดความเชื่อของคนอื่น เรื่องโชคชะตาเนี่ย เป็นเรื่องที่มีบทบาทสำคัญมากในชีวิต ของผมที่ผ่านมา เพราะว่าผมเติบโตในสังคมที่ เชื่อในเรื่องโชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงมาก เวลา ฝนไม่ตก เราก็ไปขอ ฝน ไปแห่นางแมว ไปจุดบั้งไฟไปขอฝนไปขอ เวลาไม่สบายขึ้นมา เราก็ ไปขอเจ้าที่เจ้าทาง เราคิดว่าเจ้าที่เจ้าทางทำให้เราไม่สบาย เป็นนั่นเป็นนี่ก็ไปขอขมาขอโทษ หรือ เรา จะไปเกณฑ์ทหารอย่างเงี้ยไม่อยากติดทหารเราก็ไปบนบาน กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในวัดบ้างพุทธรูปบ้างเจดีย์บ้าง โดยบอกว่าถ้า ไม่เกณฑ์ถ้าไม่ติดทหารก็จะ มาทำบุญทำสังฆทานทำนั่นทำนี่ก็แล้วแต่จะว่ากันไปนี่คือชีวิตที่ ผมเติบโตขึ้นมา และในความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นประโยชน์สำหรับคนจำนวนไม่น้อยเพราะมันทำให้คนหลายๆคนรู้สึกเบาใจสบายใจ ไม่เครียดไม่กลุ้ม มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับบางคน แต่สำหรับผมเองแล้วเนี่ย มันไม่ได้ช่วยมันกลับให้ รู้สึกว่ามีปัญหา เพราะผมเป็นคน คิดมากกว่าคนทั่วๆไปนิดหนึ่ง คิดตั้งคำถามมากนิดหนึ่ง อย่าง สมัยเป็นเด็ก ยายก็จะพาไปใส่บาตรใส่ข้าวเหนียวไปก้อนหนึ่งในบาตรพระ แล้วก็ยายก็จะพาอธิษฐานว่าสาธุ เกิดชาติหน้าขอให้ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีผิวพรรณผ่องใสมีหน้าตาดี มีโชคมีลาภ ได้รางวัลที่หนึ่ง อะไรทำนองเนี้ย หรือบางครั้ง เราก็ ขอให้หายป่วยขอนั่นขอนี่ ซึ่ง ใครๆก็ทำกันแต่ว่าผมกลับมีคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะ ทำไม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึง คิดไม่ได้ว่า ชาวบ้านเนี่ยกำลังค้ากำไรเกินควรกำลังเอาเปรียบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก อย่างน่ารังเกียจที่สุดเลย ใส่ข้าวเหนียวให้ก้อนเดียว แต่อยากได้ผลตอบแทนเป็นความร่ำรวยเป็นชีวิตที่ดี เป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผม มีความสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่า ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถบันดาลนั่นนี่ได้ สามารถบันดาลรางวัลที่หนึ่งทำให้คนร่ำรวยได้ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องเอาสิ่ง ความสามารถเหล่านั้นมาแลกกับข้าวก้อนหนึ่ง หรือแกงถุงหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจผมก็จะตั้งคำถามขึ้นมาว่า แล้ว มันจริงหรือเปล่า แต่ทุกคนก็เชื่ออย่างนั้น มันก็เลยทำให้ รู้สึกว่าหาที่คุยที่ถามไม่ค่อยได้ จะปรึกษาใครเพราะว่าแต่ละคนก็มีความคิดเห็นที่คล้ายๆกันก็คือก็มันเป็นอย่างนี้ใครๆก็เชื่อมาอย่างนี้เราปฏิบัติกันมาอย่างนี้ อันนี้ก็ทำให้ผมกลับมาใคร่ครวญด้วยตัวเองมากขึ้นว่า และจริงๆแล้วมันคืออะไร ผมก็ย้อนกลับไปคิดถึงตอนสมัยที่เป็นเณร ผมเรียนนักธรรมนักธรรมตรีนักธรรมโทผมไม่ได้จบนักธรรมเอกจบแค่นักธรรมโท แต่สิ่งที่ผมเรียนก็คือในนักธรรมก็คือเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งสิ่งที่เรียนทั้งหมดคือคำสอนล้วนๆที่ไม่มีคำอธิบาย จะพบว่าในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่มีการสอนให้คนไปขอไปอ้อนวอน ไปติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย แต่ว่าสิ่งที่เราปฏิบัติในทุกวันนี้ก็คือการติดสินบนการขอการอ้อนวอน ขอโชคขอลาภ ขอ ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้ผ่านพ้นพยันตรายต่างๆขอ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 ตลอด จนหลายๆคนต้องเหมารถกันไปใครว่าวัดไหนดีพระที่ไหนดังพญานาคอยู่ที่ไหน อันเนี้ยก็ทำให้คนเนี่ย หันเข้าหาที่พึ่งที่ ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้ามากขึ้นมากขึ้นคนเริ่มหันเข้าหาภูเขาแม่น้ำจอมปลวก พุทธรูป พญานาค อะไรต่างๆ ซึ่งเราเชื่อว่ามันมีความศักดิ์สิทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์นั้นจะใช้ความศักดิ์สิทธิ์บันดาลให้เรา ได้โชคได้ลาภได้อะไรต่างๆซึ่งในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย ไม่มีเลยจะมีเรื่องโชคลาภเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ก็มีในคำอธิบายที่คนอื่นมาอธิบายแต่คำสอนจริงๆไม่มี ก็ทำให้ผมกลับมาคิดมากขึ้น ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร ก็จะพบว่า จริงๆแล้วในคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้เราพึ่งตนเอง ทำเอง ไม่ให้เป็นผู้ขอ แต่วันนี้ชาวพุทธจำนวนมาก รวมทั้งผมด้วยก็เคยเป็นผู้ขอ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มา บันดาล สิ่งที่เราอยากได้ให้เรา มันก็เลยทำให้ ผมรู้สึกว่ามันขัดแย้งกันมาก ระหว่างคำสอนกับภาคปฏิบัติ ในทางศาสนาพุทธ มันขัดแย้งกันคนละโลกเลยทีเดียว พระพุทธเจ้าสอนให้ทำเอง พึ่งตนเองทำเอง อยากได้อะไร จะต้องทำเอง เพราะเรามีการกระทำเป็นของตัวเอง มีการกระทำ เท่านั้นที่จะบันดาลสิ่งต่างๆให้เรา แต่ที่สำคัญก็คือเราต้องทำ ด้วยความ ตั้งใจมั่นด้วยความอุตสาหะด้วยความบากบั่นภาคเพียร ด้วยความตั้งใจมั่นและด้วยความเอาใจใส่จริงๆด้วยความรักความชอบในสิ่งที่ทำ นี่คือสิ่งที่ ผมกลับไปทบทวนในคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ทำให้เห็นว่า มัน ขัดแย้งกันมากนะ จะเชื่อฝั่งไหนดี ระหว่างคำสอนของพระพุทธเจ้ากับประเพณีปฏิบัติที่คนคิดว่าเป็นศาสนาพุทธ ผมก็เลยลองมาทำดู อย่าง ถ้าผมอยากจะมีบ้านสักหลังเนี่ย คนทั่วๆไปก็จะไปซื้อลอตเตอรี่ไปบนบานศาลกล่าวขอให้ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งให้ได้นั่นได้นี่เพื่อจะได้เงินมาสร้างบ้าน ก็ซื้อซื้อซื้อเป็นปีๆ ก็ทำใช้ชีวิตตามปกติ เป็นปีๆแต่มันก็ไม่เคยได้อะไร แต่พอลงมือทำใช้ความ อดทน ใช้ความพยายาม ใช้ความเอาใจใส่ใช้ความตั้งใจมั่น ทำเอาดินมาผสมแกลบทำเป็นก้อนอิฐปั้นเป็นบ้าน แค่เวลาแค่ ไม่กี่เดือนเราก็ได้บ้านมาเป็นหลังเลย เราก็เลยเริ่มเห็นว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ให้เอามาใช้ มันแก้ปัญหาได้ แต่ความเชื่อที่เรามีอยู่เนี่ยเรารอแต่โชคชะตารอแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตาปราณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบันดาลเรา ให้เราแต่เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ นั่นคือสิ่งที่ ทำให้ผมเริ่ม สนใจในคำสอนมากขึ้นมากขึ้น ถ้าเราอยากจะกินอาหารที่ดี เราก็สามารถที่จะไปปลูก พืชผักไปเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กินเองแป๊บเดียวมันก็ได้กินแล้วก็มาปรุงอาหารมันก็เป็นอาหารที่ดีได้กินเลย ไม่ต้องไปรอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนจึงจะได้เงินไปซื้อ เข้าไปกินในร้านนั่นร้านนี่ร้านนั่นร้านนี่ อันนี้ก็ทำให้ผมเริ่ม มอง ชีวิตที่ต่างจากอดีต ที่ ตายายเคยสอนมา ก็คือสอนให้ไปขอไปอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้น มันก็เลยทำให้วิธีคิดของผมนี้เปลี่ยนไป การเข้าวัดไปไหว้พระการทำบุญทำอะไรต่างๆเนี่ย เราทำ เพื่อแสดงความเคารพ ต่อ พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นการแสดงความกตัญญู ส่งความเคารพไปถึงพระพุทธเจ้าที่ได้อดทนสั่งสอนพวกเรามา อันนี้คือ สิ่งที่ทำให้กราบไหว้ แต่เราไม่ได้กราบไหว้เพื่อที่จะขอ ไม่ได้อ้อนวอน คำว่าอธิษฐานเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเข้าใจผิด มายาวนานมาก เพราะ คำว่าอธิษฐานจริงๆแล้วคนเอามาใช้ว่า เป็นในความหมายว่าเป็นการขอ แต่คำว่าอธิษฐานนี่จริงๆแล้วมันคือความตั้งใจมั่น ที่จะทำอันนี้นะ นี่คือคำว่าอธิษฐานความหมายของอธิษฐานที่ผมเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า เนี่ยพอเราตั้งใจมั่นที่จะทำสิ่งนี้แล้วก็ใช้ความพยายามใช้ความอดทน แล้วก็เอาใจใส่กับมันจริงๆเนี่ย มันก็เลยเกิดเป็นผลสำเร็จขึ้นมาเป็นรูปธรรมขึ้นมา นั่นเรียกว่าปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คือสิ่งที่มันแสดง ผลสำเร็จให้เราเห็น เราเรียกว่าปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราเดินบนน้ำได้จะทำให้เห็นอนาคตเห็นอดีตได้ นั่นไม่ใช่ปาฏิหาริย์ในความหมายของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นความเข้าใจในเรื่องศาสนา คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยของผมก็เลยต่างจากคนทั่วๆไปมาก วันนี้การได้คิดอย่างนี้ใช้ชีวิตแบบนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่า ผมเป็นคนไม่มีโชคชะตา ไม่ได้สนใจโชคชะตา ผม สร้างชีวิตของผมเอง ออกแบบเองจัดการเองสร้างมันเอง ไม่เคยหวังพึ่งโชคชะตาเลย ไม่เคยซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ไม่เคยไปกราบไปขอไปอ้อนวอน ไปบนบานอะไรทั้งสิ้น ผมรู้สึกว่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนมา ครูบาอาจารย์สอนให้เราทำเอง ทำด้วยความ อุตสาหะ ทำด้วยความพยายาม อดทน เอาใจใส่อย่างจริงจัง แล้วก็ตั้งใจทำจริงๆเท่านั้นเอง นี่คือ ประสบการณ์ที่ทำให้ผมมองเรื่อง โชคชะตา เรื่องโชคลาภ เป็นสิ่งที่ ไร้สาระ สำหรับผมคนอื่นอาจจะมีสาระเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่สนใจสิ่งเหล่านี้เลย ผมไม่เคย คาดหวังว่า จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรจะมาบันดาลชีวิตผม ผมจัดการของผมเอง มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า ผมอยู่เหนือโชคชะตา แม้ว่า คนอื่นๆก็จะบอกว่าผมนี่บ้า ท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็น ลบหลู่สิ่งที่ เราไม่เข้าใจไม่เห็น ก็ อันนั้นเป็นสิ่งที่หลายๆคนตำหนิผมแต่ว่าผมก็รู้สึกว่า ผม ต้องเป็นแบบนี้ เพราะผมเห็นว่ามันง่ายมันเบามันสบายและมันเป็นจริงในชีวิตนี้ ผมก็เลย เป็นคนที่ ไม่ได้ขอไม่เคยขอไม่เคยอ้อนวอน จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออำนาจใดๆทั้งสิ้นมีแค่ ทำ สิ่งที่อยากได้ด้วยตัวเอง นี่คือชีวิต ที่อาจจะต่างจากคนอื่นมุมมองที่ต่างจากคนทั่วๆไป ซึ่ง ก็ย้ำอีกว่าผมไม่ได้ คัดค้านหรือ ดูถูกคนอื่นหรือไม่เห็นด้วยกับคนอื่นคนที่ใช้ประโยชน์จากความเชื่อแบบนี้ก็ยังเป็นเรื่องเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เชื่อ แต่ว่าสำหรับคนที่ถามมากๆอย่างผมเนี่ย มันก็จะใช้ไม่ได้นี่คือทางออกที่ผมหาทางให้กับตัวเอง นี่ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังว่าเราสามารถอยู่เหนือ โชคชะตา ได้และเราไม่จำเป็นต้องอ้อนวอนหรือขอ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออำนาจที่มองไม่เห็นเลย เราอยู่ของเราได้ อย่างสบาย